สวัสดีครับวันนี้นาคาฟาร์มนะครับสกลนครจะพามา แนะนำตู้ฟักไข่นะครับของฟาร์มเรานะครับว่า เรามีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะฮะ นี่ครับที่เห็นนี่นะฮะเนี่ย สี่ตู้นี้นะครับเป็นตู้ฟักไข่นะครับที่นาคาฟาร์มสกลนครนะครับผลิตจำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วประเทศ นะครับ เป็นตู้พร้อมใช้งานนะครับเราเซตเราตั้งค่าอุปกรณ์อะไรให้ทุกอย่างแล้วนะครับลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเป็นรุ่น30ฟองนะครับฝาบน เนี่ย ฟักไข่ไก่นะครับได้30ฟองนะฮะรุ่นนี้ ไข่เป็ดก็ได้ประมาณ15ฟองนะครับส่วนไข่ห่านเนี่ยก็ได้ประมาณ10ฟองนะครับ ไข่นกกระทาจะได้ประมาณสัก60ฟองนะครับโดยประมาณนะครับประมาณนี้ นี่นะฮะ ทุกรุ่นนี้คือใช้งานเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัววัดความชื้นนะฮะอันนี้ ส่วนด้านในนะครับ ฝาหน้านี่คือหมายความว่าเราเปิด ตรงฝาหน้าอย่างนี้นะครับไอ้ฝาบนนะครับรุ่นนี้คือฝาบนนะครับเราเปิดด้านบนแบบนี้นะครับนี่ เนี่ย เวลากลับไข่เวลาใส่ไข่เราก็เปิดด้านบนอย่างนี้นะครับด้านในก็จะเป็น พัดลมนะฮะพัดลมดูดอากาศนะครับหลอดไฟนะครับ แล้วก็สายเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิกับความชื้นนะฮะ แล้วก็มีตะกร้านะครับนี่ ตะกร้าใส่ไข่นะครับ ด้านข้างก็จะมีรูระบายนะครับ รูระบายรูดูดอากาศพัดลมนะครับนี่แล้วก็รู เนี่ยแล้วก็ดูรูระบายนะฮะ นี่เป็นจุดเติมน้ำนะครับนี่จุดเติมน้ำนะครับ กรอกน้ำใส่ขวดแล้วก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับนี่ฮะ เนี่ยทุกรุ่นนะครับจะ เหมือนกันนะครับต่างกันที่ขนาดนะครับ ทุกรุ่นเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะครับรุ่น6รุ่น30ฟองฝาบนนะครับ โอน690บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง790บาทนะครับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นขยับรุ่น ต่อมานะครับก็เป็น30ฟองเหมือนกันนะครับ30ฟองฝาหน้านะครับเนี่ย30ฟองฝาหน้าหมายความว่ายังไงคือสามารถที่จะเปิดด้านหน้าอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดด้านบนอย่างนี้นะครับได้ด้วย เนี่ยเปิดด้านบนอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าจะพิเศษคือเราสามารถจะเปิดด้านหน้าอย่างนี้ได้นะครับแผ่นอะคริลิกใสตัวนี้เราลอกออกนะครับก็จะเห็น อาจจะเห็นเป็น จะมองเห็นภายในตู้ฟักนะครับเวลาเราเอาไข่เข้าก็เข้าด้านนี้ได้นะฮะเนี่ยกลับไข่ตรงนี้ได้นะครับเวลาไข่ฟักเวลา ลูกไก่กำลังฟักลูกเป็ดกำลังฟักเราก็เห็นนะครับ ก็เพิ่ม เพิ่มการมองเห็นให้กับลูกค้านะครับ ที่จะฟักไข่ เนี่ยได้เห็น นะครับเผื่อบางไข่ที่ฟักเราต้องช่วยเขานะครับ ช่วยแกะเปลือกช่วยอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดด้าน ฝาบนอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านในก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับพัดลมหลอดไฟนะครับตะกร้าใส่ไข่นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วทุกตู้นะครับ เราจะมีคู่มือนะครับ การใช้งานนะครับ ติดไปให้แบบนี้ทุกตู้นะครับ ลูกค้าก็ อ่านคู่มือให้เข้าใจนะครับว่า มีการเก็บไข่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ระยะกับไข่ต่างๆนะครับ เราก็มีบอกการใช้งานช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ ฤดูร้อนนะครับเนี่ย เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เรามาระวังนะครับเพราะว่าตู้จะร้อนผิดปกตินะครับ นี่ฮะช่วงเวลา ลูกไก่ฟักตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกนะฮะ แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆนะครับ ในนี้ก็บอกนะครับเนี่ยรุ่นนี้รุ่น 30 ฟองฝาหน้านะครับ โอน 790 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย แล้วก็เก็บเงินปลายทาง 890 บาทนะครับ ขยับมารุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ รุ่น 60 ฟองฝาบน นะครับ เนี่ย60 ฟองฝาบนทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ กับรุ่น 30 ฟองต่างกันที่ขนาดนะครับ ฝาบนก็หมายความว่าเหมือนเดิมนะครับ เราเปิดด้านบนแบบนี้นะฮะเนี่ย ด้านบนแบบนี้นะครับ หลอดไฟนะครับ พัดลมนะครับ เราตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัววัด ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัววัดความชื้นนะฮะเนี่ย เหมือนกันนะฮะนี่ฮะด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ขนาด เหมือนเดิม นะครับ รุ่นนี้ก็จะโอนอยู่ที่ 950 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับ เก็บเงินปลายทาง 999 บาทนะครับ รุ่น 60 ฟองฝาบน นะครับนี่ฮะ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่น 60 ฟองนะครับ ฝาหน้านะฮะนี่ฮะ นะครับรุ่น 60 ฟองฝาหน้านะครับ ก็เหมือน 30 ฟองฝาหน้าครับ ต่างกันที่ขนาดเหมือนกันนะฮะก็เปิดด้านหน้าได้นะครับ นี่ มองเห็นไข่นะครับ ไข่กำลังฟักนะครับกำลังแตกตัวเป็นลูกไก่ลูกเป็ดอย่างเงี้ยเราก็เห็นได้นะครับเนี่ย ก็กลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ การใช้งานเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับคู่มือก็มีให้ทุกตู้นะฮะเนี่ย อุณหภูมิความชื้นนะครับ มีให้หมดนะครับ ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ชุดนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ มีหลอดไฟนะฮะเนี่ย หลอดไฟอยู่ 2 ชุดนะครับ ขนาด 60 วัตต์นะครับนี่ เป็น 2 หลอดนะครับ ชุดนี้จะพิเศษกว่าชุดอื่น ชุดอื่นมีหลอดไฟหลอดเดียวหมดนะครับ แต่ชุดนี้จะมีไฟ 2 หลอดนะครับ รุ่น 60 ฟองฝาหน้านะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ จุดเติมน้ำนะครับ เหมือนเดิมนี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ โอนอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ รุ่น 60 ฟองฝาหน้านะครับ ทุกตู้4รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ฟาร์มเราจำหน่ายอยู่ นะครับ ราคาเริ่มต้นก็ 690 บาทนะครับ รุ่นนู้นนะฮะรุ่น 30 ฟองฝาบนนะฮะ จน แพงที่สุดก็รุ่นนี้นะครับ 60 ฟองฝาหน้านะครับ 1,190 บาทนะครับโอนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถที่จะ ทักหรือว่าโทรเข้ามานะครับ สอบถามโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ เรามี4รุ่นนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ตู้ฟักไข่พร้อมใช้งานนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบ เอาไปประกอบเองนะครับ เราก็มีชุดอุปกรณ์ขายนะครับ ชุดอุปกรณ์นะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างลูกค้าต้องหาเองนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 490 บาทนะครับ โอนนะครับ ปลายทางก็ 520 บาทนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์นะครับ เนี่ยสนใจก็ทักเข้ามานะครับ นาคาฟาร์มสกลนครนะครับ เราพร้อมที่จะบริการและส่งให้ลูกค้านะครับ และที่สำคัญนะครับเผื่อลูกค้าที่ มีปัญหานะครับ จะปรึกษาเรื่อง การฟักไข่นะครับ สามารถที่จะโทรปรึกษาได้นะครับ สิ่งไหนที่เราตอบได้เราก็จะตอบนะครับ นะก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกคน นะครับ ก็สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เราพร้อมส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ 2-3 วันนะครับถึงนะฮะ เรามีสต็อกของสต็อกตู้ฟักแน่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ